ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้มีอะไรจะมาอวดอีกแล้ว อันนี้คือเล้าไก่ไก่ไข่นะครับ งบประมาณน่าจะอยู่ยังไม่ได้รวมนะประมาณ สามพัน ต้นๆ ก็คือ ทำแบบเคลื่อนย้ายได้มีล้อมีอะไรเนาะ หลังจากมอเตอร์ไซค์น้อยคันนั้นเสร็จแล้วก็มีโปรเจกต์อันนี้แหละ เพิ่งเสร็จมากัน นานพอสมควรไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่ ก็ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ตัวล็อกประตู นี่ ก็จะเข็นว่ากำลังจะเข็นไปใต้ต้นมะม่วงตัวนู้นนะฮะ เพิ่งเข็นลงมาจากนู่นน่ะ ที่ทำข้างบนน่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่ตะกร้าสักสี่ใบ แล้วก็กันเอาฟางใส่ น้ำอาหารก็ว่าไป ขอเท้าความนิดนึง เพราะว่า ช่วงต้นปีได้ไข่ไก่ไข่มาประมาณสิบตัวเนาะ ว่าจะเลี้ยงแบบออร์แกนิก ไข่ไก่อารมณ์ดีอะไรเงี้ย ปรากฏว่าครับ จะมาปล่อยไว้กับไก่บ้านเรานี่แหละ ปรากฏว่ามันไม่ถูกกันไง พอมันไม่ถูกกันปุ๊บ อ่ะ ก็อยู่ไม่ได้ละ ไอเดียผมก็เยอะซะด้วย ก็ไปซื้อไข่มา ตะข่ายเนี่ยสูงประมาณเมตรนิดๆ ก็กะว่าจะกางตาม เอ่อ ร่องยางแล้วก็ เอ่อ ย้ายไปเรื่อยๆนะ หญ้าตายก็ย้ายไป แต่ว่าก็เออ ก็เลย ไอเดียมีอีกก็เลยทำเพิงพักให้มันแบบนั้นน่ะ แต่ทำไปทำมา เอ๊ะ เวลาเราย้ายทีเราก็ต้องเอากระเบื้องย้ายไปด้วย ก็เลยแบบไอเดียที่สองเริ่มเพิ่มมาก็เป็นอันนี้ อันนี้ก็จะมีล้อเหมือนกัน เข็นไปได้ทุกที่ แต่ปรากฏว่าปัญหามันไม่จบเลย พอตาข่ายพอ พอเรามาเลี้ยงอย่างนี้ปุ๊บมันอารมณ์ดีนะ มันแข็งแรง มันเริ่มจะกลายพันธุ์เป็นไก่ที่ไก่บ้านละ เริ่มขาปีกอะไรแข็งแรง มันบินข้ามได้เนี่ย สิบตัวมันเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ย มันเนี่ย แล้วปัญหายิ่งกว่านั้นก็คือ ขี้ครับ ไอ้พวกนี้ไก่มันไม่กลัวคนเนาะ ขี้เต็มบ้านเลย อันนี้แบบโหเยอะแล้วกองใหญ่ๆด้วย แล้วก็เวลาไข่เนี่ยก็ไข่เรี่ยราดไปทั่ว โดนน้ำฝนโดนอะไรเนี่ยมันก็เน่า ก็เลยเนี่ย เกิดเป็นอันนี้ขึ้นมา อันนี้มุงไม่เต็มก็คือประหยัดงบนะครับ เพราะว่าถ้าซื้ออีกแผ่นหนึ่งมันก็เกินไปไป อ่ะ พูดตรงๆก็คำนวณพลาดนั่นแหละ นึกว่าประกบกันแล้วมันจะได้แปดสิบไง แต่มันเจ็ดสิบห้า มันได้ห้าแผ่น อันนี้ก็คือกว้างสองเมตรห้าสิบ ยาวสามเมตรห้าสิบ ก็ใช้เต็มขนาดเหล็กเลย เหล็กหกเมตรก็พับได้ สองเมตรห้า สามเมตรห้าเนาะ ก็พับสองอันประกบกันก็จะได้ประมาณนี้ ก็ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดปุ๊บ ก็ ก็ถามได้นะครับ อันนี้ก็ทำเองหมดเลยล้อเลอะ ก็จะมีสลักเป็นตะปูนะครับ เจาะไว้กันล้อหลุด ไอตัวลากก็เหมือนกันถอดได้ เวลาไปถึงที่แล้วก็วางลง พอหญ้าตายเริ่มเหม็นเริ่มอะไรแล้วก็ย้ายไปใหม่ โอเคครับ เออ คลิปนี้สรุปเร็วดีวะ สวัสดี